เจริญพรช่วงที่เป็นหวัดแบบนี้ <coughs> ก็ดูเหมือนว่า สมองจะมึนงงไปหมด มึนๆเหมือนบ้านหมุน นะซึ่งก็ จะทำให้เห็น ไม่ชัดมองอะไรก็เห็นไม่ชัด นะหมุนๆเหมือนกับที่โยมกำลังมองเห็นอยู่ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะหมุนไปหมด เกิดมาก็คงจะไม่ยอมปวดหัวคนเดียวละ นะใครที่ชมก็คงจะนะขอให้เป็นไปด้วย นะช่วยๆกันแบ่งกันบ้าง ก็ทำให้นึกถึง ธรรมะข้อหนึ่งที่ว่า เวลาคนทำความดีแล้วคนอื่นเห็นเรา ไม่ดี นะก็ขอให้นึกถึงว่าเขาก็คงจะมองเราในมุมแบบหมุนๆแบบนี้ พระพุทธเจ้าก็เป็นผู้ซื่อตรงพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ทรงศีลทรงธรรม แต่พระเทวทัตก็มองพระพุทธเจ้าไม่ได้ซื่อไม่ได้ตรงเพราะว่าการตั้งมุมมองของพระเทวทัตเนี่ยมองไม่ตรง ก็เลยกลายเป็นว่า จริงๆพระพุทธเจ้าก็อยู่ตรงตั้งตรงแต่คนอื่นมองด้วยใจไม่ซื่อตรง ก็เลยทำให้เห็นพระพุทธเจ้าด้วยแบบอาการที่ตัวเองมึนๆงงๆเหมือนคนที่เป็นไข้ตอนนี้ ตั้งกล้องตรงๆสักทีเถอะสงสารโยมที่ดูนะ ก็ พอจะดูได้นะโยมนะรู้สึกว่าตรงแล้วล่ะ คือด้วยความซื่อตรงถ้าเรามองผู้อื่นด้วยความซื่อตรงเป็นผู้มีศีลอย่างน้อยๆ มีสักศีล5ข้อ5ไม่ไหวก็สัก4 4ไม่ไหวก็3แต่ถ้าสักข้อเดียวนี่มันจะไม่ไหวแล้ว นะคือถ้าคนเนี่ยเหลือศีลสักข้อเดียวนี่ถือว่าแย่แล้ว นะก็อย่างน้อยๆให้มีศีล5ประคองไว้ แล้วเราจะมองเห็นตัวเองก็เห็นได้ชัดขึ้นว่าเราเป็นผู้ อย่างน้อยก็เกิดความภูมิใจนะว่า <coughs> เรายังเป็นผู้มีศีล นะแล้วเกิดความภูมิใจมันก็มีแรงเหมือนกับเป็นพลังงานที่จะไปต่อ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีศีลมองตัวเองก็มองไม่ดี มองผู้อื่นก็มองไม่ดี นะด้วยใจของเราเองล้วนๆเลย ดังนั้นก็ให้เริ่มต้นจากมีศีลนะโยมนะ วันนี้วันหยุดอาตมาเดินทางมาจังหวัดนครนายกนะก็ได้ธรรมะอีกตอนหนึ่งสำหรับเย็นนี้ ไหนลองขยับกล้องหน่อยสิ นะเกิดอาตมาก็คงไม่ยอมปวดหัวคนเดียวนะให้โยม นะร่วมกันด้วยนะขออภัยนะยิ้มยิ้มธรรมะยามเย็นขอเจริญพร